อีกคลิปจ้าพี่น้องมาใส่เบ็ดเอียนอีกแล้วหลังจากคลิปแรกเฮาเฮาก็ ไปใส่ไว้แล้วก็สิพาทุกคนไปยามคลิปนี้ก็สิพามาใส่เบ็ดเอียนอีกคือเก่าจ้ะพี่น้องเพราะว่าเป็นคลิปสั้นๆคลิปก็บ่ยาวดอกพี่น้องเนาะย่านพี่น้องเบิ่งบ่จบเนาะสิพามาเบิ่งหูเอียนหูนี่พี่น้องมือเหืออืมสุดยอดมากค่ะมาแต่สองตะอูวังหันนั่นนะพี่น้อง ก็ มาเบิ่งควายเบิ่งควายไปเบิ่งควายมาแบบตาดีพอพอหูเอียนพี่น้องหูใหญ่ใหญ่เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใดเนาะตาอ่อนซ้อนอุ้ยคันถืกเบ็ดเฮ็ดจังได๋สิเอาเพิ่นอยู่เนาะแต่ว่าเบ็ดคนมักลอกอะ นี่ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ นี่เบ็ดคนมักเลาะใส่ใส่เขียดใส่เนาะมันจังถือไว้พี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งหูกันว่ามันใหญ่ส่ำใดจ้ะพี่น้องถ้าเป็นหูของเพิ่นนี่ก็สิเป็น ค้างน้ำค้างห้องแนวนี้เนาะจ้ะนี่ก็เป็นควายของคนมักเลาะเอง นี่นะนอกจากพี่น้องนี่หูเพิ่นเนาะ คนมักเลาะใส่เป็นเขียดบางมือเนาะจ้ะเขียดบางมือนี่ไวไวกว่าเนื้อหมูไวกว่าทุกอื่นพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะเอ้าเว้าไปจากคนมักเลาะเคยใส่มาเนาะเฮาก็สิมาลองเบิ่งว่า เฮาก็สิใส่ไว้ซะก่อนเนาะเฮาจักสิพาทุกคนมายามเนาะใส่ไว้นี้เนาะ นี่ คนมักรอใส่เป็นเบ็ด เบ็ดปลาธรรมดานี่ล่ะแต่ว่าเสือกน่าจะเป็นเสือกอีหยังข่อยก็บ่ฮู้แต่ว่าเสือกอันนี้มันทนเนาะถืกแล้วเพิ่นก็บ่ขาดเนาะนอกจากเบ็ดสิขาดเบ็ด เบ็ดสิหักเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็สิใส่ไว้แนวนี้ก็สิพาทุกคนมายามเนาะ หมาเฮาคุ้ยพี่น้องเดี๋ยวสิพาทุกคนมายามเนาะคนฮูนี่ฮูที่เฮาใส่อยู่ข้างอันเงาใหม่นี่ จะสิเป็นจังได๋หลีกแน่หมาก็ได้เอา ลีก
โอ้ยหลุด
ขาด
ล่า
โว้
แดง
ย มันจะบ่ตายบ่เฮาผู้คุณลัดมันเอาบ่มันสิตายนี่เบ็ดเฮา ลาไปที่เรียบร้อยขาดไปที่เรียบร้อยนะทุกคนเฮาก็เลยขุดตามหูเพิ่นเนาะแต่ว่า ข้างในเพิ่น เลือดเต็มหูเลยพี่น้อง เฮามาลุ้นกันว่าเฮาสิได้เอียนหูนี้บ่เนาะ โอ้ยเมื่อย <laughs> ฮะอะไรอ่ะ บ่ทันถึงอยู่ โอ้ขุดเข้าไปครับ นี่บ่ โอ้ย เบ็ดขาดเลยครับ ไป ได้ออกมาบัดนี้ต้นน้อยๆช้า <laughs> ขุดจนเมื่อยพี่น้องคอยขุดตั้งแต่พี่พี่ไปลัดหูเพิ่นไว้บ่ให้เพิ่นลงน้ำเนาะ แต่ว่าตอนนี้เฮาเห็นเลือดเพิ่นแล้วนะน่าจะเพิ่นจะถือเบ็ดนั่นละมั้งแต่เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้มันหรือบ่เฮาก็ลองเสี่ยงขุดเบิ่งเนาะพี่น้องบ่แน่ใจว่าเพิ่นสิลงหลุมหรือขึ้นเทิงเฮาก็เลยขุดดูเลือดเพิ่นนี่ฮู้เพิ่นสิขึ้นเทิงฮู้ลงหลุมละบาดเดี๋ยวเฮาก็ท่าลุ้นกันขุดเพิ่นย่านข่อยเพิ่นก็แล่นเข้าไปคือเก่าเฮามาลุ้นกันว่าเฮาสิได้บ่เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง
นี่หัวมัน
อืมอู้ลงทุนอย่างขนาดเด้อขุดจนหมอยพี่น้องมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องบาทนี้นาทีระทึกกำลังจะเกิดขึ้นแล้วทุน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 โอ้ยผู้ขุดนี่ตื่นเต้นไปยักขนาดเนาะขย้อนผู้เบิ่งสิบ่ตื่นเต้นคือข่อย <laughs> ผู้ใส่นี่ตื่นเต้นขนาดเศร้างามๆเลยอืมนั่นนั่นเห็นโตมันแล้วบัดนี้ช่วงนี้กำลังเจอตัวแล้วขุดแบบเดาๆว่าสิได้บ่ได้เนาะเพราะว่าเบ็ดขาดไปแล้วได้ละลงดุมหุ่นนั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 ่น
โอ้ย
กูตกใจเลยโอ้ยพี่น้องปากดูปากของเธอค่ะปากใหญ่มากทุกคนเอ้าบัดนี้เขาจะเฮ็ดจังไดเอาบัดนี้นั่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วทุกคนขึ้นมาแล้วเอ้า <laughs> ต้องหัวแฮงโอ้เอ้าขึ้นมาแล้วตอนนี้กำลังจะขึ้นมาแล้วโอ้ยเมื่อยบ่แล้วก็ได้โอ้ยพี่น้องเบิ่งจากหัวพี่น้องเบิ่งจากหัวมันโลดเบิ่งจากหัวมันโลดนี่หัวใหญ่มากมันทำให้เบ็ดข้าขาดไปหลายหลังแล้วโอ้โหอ๋อจะกัดมือข่อยเด้อเอาโอ้หัวของเธอเอากำลังขึ้นมาแล้วมันมันมันจะเต้นลงน้ำ <laughs> เอ้าบานนี่เอียนพันปีเห็นบ่อุ้ยคักแห้งคักแห้งพี่น้องคักแห้งเอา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 
จับขึ้นด้วย
เออ
เออมันขึ้นมาแล้ว
โอ้ได้แล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วครับ
จับไป
โอ้ว้าวตัวบ่ใหญ่ปานใดแต่คือเหลืองมาโอ้ยมันมัน